เข้าคณะนี้มันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าพี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เออที่เลือกเรียนสัตวแพทย์นะคะ ก็เพราะว่าหนูสนใจในด้านด้านนี้อยู่แล้ว แล้วที่บ้านก็ทำพวกแบบพวกธุรกิจแล้วก็พวกฟาร์มอยู่แล้ว ก็เลยสนใจค่ะ ตอนปีหนึ่งถึงปีสามนะคะ เป็นชั้น pre-clinic ค่ะ ก็คือเรียนเลคเชอร์ในคณะที่บางเขนค่ะ แล้วก็พอชั้นปีสี่ถึงปีหกจะเป็นชั้นเออจะเป็นวิชาของคลินิกค่ะ ซึ่งไปเรียนที่กำแพงแสนค่ะ ซึ่งจะเป็นการเข้าเอ่อโรงพยาบาลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ โรงพยาบาลที่ไปฝึกงานใช่ไหมคะ มีบางเขน หัวหิน แล้วก็กำแพงแสน แล้วก็ณทิพิมาน อันนี้ที่ใหม่ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งหนองโพค่ะ ถ้าอยากเข้าลองไปเข้าค่ายได้ค่ะ คณะของเราจะมีค่ายเยอะแยะมากมายเลย ทั้งสัตว์ป่าแล้วก็เอ่อค่ายเปิดโลกอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ การเข้าคณะนี้มันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าพี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ค่ะ